หลังจากที่เราขนส่งมาเราต้องมาวางนะครับจัดเรียงให้ตรงแบบ drawing ที่ทาง engineer เขาออกแบบหรือว่าทางวิศวกรเราออกแบบไว้นะครับทุกๆการติดตั้งระบบบำบัดน้ำเสียครับเราจะมีแบบให้เนาะแสดงว่าเราต้องวางให้ได้มาตรฐานที่ engineer เขาออกแบบเนี่ยไม่งั้นมันจะมีผลอะไรรู้ไหมครับผลเวลาตอนเรา run ระบบเวลาเราติดตั้งไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันจะ run ระบบไม่ได้นะครับ มาดูขั้นตอนการติดตั้งถังบำบัดน้ำเสียนะครับมีอะไรบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่เลยนะครับเวลาเราจะติดตั้งถังบำบัดน้ำเสียจริงๆเราต้องลงเสาเข็มด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะมีความแข็งแรงหรือว่าความหนาแน่นของดินไม่เท่ากันเนาะมันอยู่ที่การทำ soil test ด้วยแต่หลักๆเลยผมจะแนะนำให้ลงเสาเข็มนะครับอย่างที่นี่นะครับโครงการที่นี่ที่เราติดตั้งเราก็ลงเสาเข็มนะครับเสาเข็มเนี่ยI15 หรือ I18 นะครับหรือว่าเข็มหกเหลี่ยมก็ได้นะครับลงเข็มเนี่ยลงไปประมาณ6เมตรนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็เทลีนนะครับลีนเนี่ยเราจะใช้ปูนนะครับปูนที่เราใช้เราก็จะเป็นปูน strength 240นะครับส่วนแล้วก็เหล็กที่ใช้เนี่ยเราจะ over มาตรฐานเลยเราจะใช้เหล็ก DB12 นะครับเป็นเหล็กข้ออ้อย12นะครับหลังจากนั้นเราก็เทนะครับหนาเท่าไหร่ความหนาเนี่ยอย่างน้อยอย่าต่ำกว่า20เซนนะครับคือหนาเลยเอาให้หนาเลยนะครับรถ10ล้อวิ่งไม่ยุบเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอย่างตัวนี้เราถังมัน100 ตันเนาะมันจะกดทับตลอดซึ่งมันจะมีความแข็งแรงมากอันนี้คือเรื่องของฐานนะครับพอเราเตรียมฐานได้แล้วนะครับหลังจากที่เราทำฐานเสร็จเราก็ขนส่งถังมาจากโรงงานแล้วก็มายกติดตั้งนะครับซึ่งไอตัวติดตั้งของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ drawing เนาะทีนี้เราต้องมาดูที่ drawing ทุกๆการติดตั้งของระบบบำบัดน้ำเสียครับเราจะมีแบบให้เนาะแบบให้ว่าถังมีกี่ใบถังใบนี้ตั้งตรงไหนนะครับอย่างเช่นถังบำบัดน้ำเสียชุดนี้นะครับชุดนี้จะมีทั้งหมด4ใบนะครับซึ่งมันก็จะมี drawing ให้ดูนะครับว่าใบที่1ตั้งตรงไหนหลังจากที่เราขนส่งมาเราต้องมาวางนะครับจัดเรียงให้ตรงแบบ drawing ที่ทาง engineer เขาออกแบบหรือว่าทางวิศวกรเราออกแบบไว้นะครับอย่างเช่นใบที่1ครับเป็นบ่อเกลอะเราก็วางใบที่1เรียงใบที่2เป็นบ่อเติมอากาศใบที่3เป็นตกตะกอนใบที่4เป็นโอโซนนะครับอย่างของเราเนี่ยจำแนกออกมาอย่างเงี้ยแสดงว่าเราต้องวางให้ได้มาตรฐานที่ engineer เขาออกแบบเนี่ยไม่งั้นมันจะมีผลอะไรรู้ไหมครับผลเวลาตอนเรา run ระบบเวลาเราติดตั้งไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมันจะ run ระบบไม่ได้นะครับหลังจากนั้นพอเราวางเข้าตำแหน่งหมดแล้วที่เหลือนะครับช่างเราก็จะเดินท่อแล้วนะครับจะเดินท่อเดินปั๊มตั้งแต่ บ่อซ้ำเลยนะครับอันนี้บ่อซ้ำเขาก็กำลังสร้างอยู่เนาะเป็นบ่อรวบรวมน้ำเสียนะครับซึ่งน้ำเสียจากโครงการนี้ทั้งหมดก็จะไหลมาลงบ่อนี้แล้วก็จะมีปั๊มสูบขึ้นมาช่างเราก็จะมาติดตั้งปั๊มเข้าไปในตัวถังนะครับแล้วก็จะเดินท่อนะครับเดินท่อระบบนะครับแล้วก็ไซส์เนี่ยดีหน่อยเวลาเราติดตั้งถังหมดแล้วเราก็จะมาติดตั้งตัวระบบกรองด้วยนะครับพอติดตั้งถังติดตั้งปั๊มนะครับต่อไฟนะครับเราจะเดินไฟเข้าระบบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราก็จะติดตั้งเครื่องกรองนะครับแล้วมาเก็บไว้ในถังสีน้ำเงินเนี่ยนะครับถังเก็บน้ำเนาะหลังจากนั้นเสร็จเราถึงจะมา test run อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการติดตั้งถังบำบัดน้ำเสียนะครับซึ่งจากที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจะมีวิธีการทำงานแล้วก็เราจะมี engineer มาควบคุมนะครับแล้วก็จะมีทีมช่างเนี่ยเข้ามาติดตั้งให้ครบจบ scope เลยนะครับอันนี้ก็เป็นการทำงานของ M-TECH ครับ